ท่านบุญยืนดูนี่ ดาบคู่มือของขุนศึกคำลือที่พวกข้ายึดเอาไว้ มันเป็นดาบใหญ่แถมยังหนักเป็นบ้านะ
ข้าเอาไว้ใช้เองดีกว่า ฮึ ดาบบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงได้หนักอย่างนี้เอาไปตีใหม่ให้เล็กลงดีกว่า
มันเป็นดาบของข้าพวกเองไม่มีสิทธิ์ทำอะไร
ไอ้คำลือ
เก่งนี่ เองยังจำชื่อข้าได้อยู่เสมอเลยนะ
ทหารจัดการกับมัน
เมื่อดาบคู่อยู่ในมือข้าแล้ว ระวังหัวของเองไว้ดีกว่าวะ
ฆ่ามัน
มาเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามา
ไอ้คำลือถือดาบใหญ่ฟาดฟันทหารของเวียงกาหลงที่บุกเข้าใส่ล้มตายเหมือนแมลงเม่าที่บุกเข้ากองไฟ ไอ้บุญยืนอยู่ไม่ไหวแล้วเพ่นก่อนดีกว่า
ฮะแค่นี้ไม่ครณามือข้าหรอก อ่ะเอ๊ะ ไอ้บุญยืนหายหน้าไปไหนข้าต้องรีบจัดการอะไรก่อนที่มันจะไปตามทหารเวียงกาหลงมามากกว่านี้ มาใครเข้ามา
ท่านขุนศึกท่านขุนศึกเมืองเอ็น
ข้าอยู่นี่พวกเจ้าหนีออกมาได้ยังไงกัน
ท่านขุนศึกคำลือหักตรวนให้พวกข้าแล้วง้างลูกกรงเหล็กให้พวกข้ารอดออกมานะขอรับ
แล้วขุนศึกคำลืออยู่ไหน ทำไมไม่ออกมากับพวกเองล่ะ
ท่านขุนศึกบอกว่าจะไปตามหาดาบของท่าน
เฮ้อ มันเห็นดาบสำคัญกว่าชีวิตตัวเองเลยหรือไง อย่างนี้ไม่น่ารอเท่าไหร่
แต่ข้าเชื่อว่าขุนศึกคำลือต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ทุกคน รออยู่ที่นี่จนกว่าขุนศึกคำลือจะออกมา
สีมาลูกพ่อ เจ้าไม่น่าจากไปก่อนวัยอันควรเช่นนี้
อย่าทรงโศกเศร้าเสียพระทัยไปเลยเพคะ
ลูกข้าทั้งคนนะ จะไม่เสียใจได้ยังไง
แต่ท่านเจ้าเวียงก็ยังสามารถมีโอรสหรือพระธิดาองค์ใหม่ได้อีกนี่เพคะ
ข้าชราแล้วนะ
ยังหรอกเพคะสำหรับหม่อมฉันท่านเจ้าเวียงยังคงองอาจผึ่งผายเหมือนขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดมีรสเด็ดกว่าชายหนุ่มทั่วไปเพคะ
เจ้ามันช่างเจรจาพูดถูกใจข้า มาเข้ามาใกล้ๆนี่
ว้าย ใครถีบประตูเข้ามาอย่างนี้
ขอประทานอภัย ที่หม่อมฉันเข้ามาขัดจังหวะ
ไอ้คำลือ ออกมาได้ยังไงวะทหาร
เมื่อหม่อมฉันออกจากคุกแล้วก็ผ่านเข้ามาที่นี่ได้ ทหารและองครักษ์ย่อมจะไม่มีความหมาย
เจ้าต้องการอะไรจากข้า
สันติและความสงบพระเจ้าค่ะ
การที่เจ้าเอาดาบมาจ่อข้าไว้อย่างนี้ นี่หรือคือสันติที่เจ้าว่า
หม่อมฉันก็ไม่ปรารถนาจะทำเช่นนี้ เช่นเดียวกับที่ไม่คิดจะสังหารท่านราชบุตรสีมา หากว่าท่านราชบุตรไม่ใช้คนไปฉุดองค์หญิงดวงแก้ว แล้วยังยกไพร่พลเข้าตีเมืองเขลางของหม่อมฉัน จึงจำเป็นต้องป้องกันตัว และป้องกันบ้านเมืองพระเจ้าค่ะ
แล้วการที่เจ้าบุกเข้ามานี่
คงจะทรงทราบดีว่า หม่อมฉันอาจจะเอาชีวิตท่านเจ้าเวียงได้ภายในพริบตา แต่หม่อมฉันก็ยังคิดว่าน่าจะเจรจากันได้ เรื่องราชบุตรสีมาเนี่ย หม่อมฉันต้องขอประทานอภัย เรื่องในคืนนี้ หม่อมฉันจะไม่แพร่งพรายออกไปให้ทรงเสื่อมเสียพระเกียรติของท่านเจ้าเวียง เพียงแต่จะมาขอทูลลาเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
ทำไมขุนศึกคำลือยังไม่มาสักทีอ่ะ นี่จะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่นะ
เลิกบ่นสักทีได้ไหมวะไอ้ฟอน เอ็งรอไม่ไหวก็ไปก่อนสิ
ประตูเมืองกาหลงยังปิดอยู่อย่างเงี้ย ข้าจะออกไปได้ยังไงล่ะท่านเมืองอิน
งั้นก็หุบปากอยู่เฉยๆสิวะ อ่ะเฮ้ย อะไรวะนะฮะ
ทหารเวียงกาหลงล้อมไอ้พวกกบฏเขลางไว้จับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย
<laughs> ความซวยมาเยือนจนได้แล้วจะทำยังไงดีล่ะคราวนี้
พวกเจ้าก็จงยอมวางอาวุธ ยอมให้กุมตัวซะโดยดี จะได้ไม่มีใครเจ็บตัวหรือหัวขาดยังไงล่ะ
แต่อาวุธของข้ามันหนักมากนะถ้าวางแล้วใครจะรับไหว
คำลือท่านมาแล้ว
เพื่อนจะทอดทิ้งเพื่อนได้ยังไง
<laughs> แต่เรามีแค่50 คนจะสู้กับทหารตั้งหลายร้อยของเวียงกาหลงได้หรือท่าน
เราต้องจัดการตีหัวของมันก่อนสิ ข้าจะบุกเข้าไปตัดหัวของไอ้บุญยืนกับท่านอำมาตย์เดี๋ยวเนี่ย
ท่านอำมาตย์ไอ้คำลือมันเก่งกล้าสามารถข้ากลัวจะหัวขาดนะท่าน
เฮ้ยเรามีคนมากกว่ามันนะบุญยืน อย่าทำหน้าตื่นให้พวกมันได้ใจทหาร
นั่น รู้สัญญาณอะไรอ่ะ ยิงตรงจากในเวียงกาหลงอ่ะ
ทหาร ถอยกลับที่ตั้งเดี๋ยวนี้มีคำบัญชาจากท่านเจ้าเวียงให้ถอนกำลังทุกคนไป
ยังไงยังไงก็ไปอยู่แล้วล่ะไอ้บุญยืนยังอยากจะมีหัวติดอยู่กับตัวน่ะ
เจ้าเวียงกาหลงทรงรักษาสัญญาที่ให้ไว้ นั่นประตูเมืองก็เปิดแล้วเห็นไหม พวกเราก็ไปกันได้เหมือนกัน
ยังจะชักช้าอยู่ทำไมวะทุกคนรีบตามข้าไอ้ฟอนมาเดี๋ยวนี้
ไป
ไป
เร็วไปเร็ว
เร็ว
ไป
เขลางมีขุนศึกที่เก่งกล้า ฝีมือเหนือกว่าคนธรรมดาจนทหารของเราไม่สามารถสู้ได้ ข้าจึงต้องยอมปล่อยพวกมันไป
แล้วจะทรงยอมเสียท่านราชบุตรไปเปล่าหรือพระเจ้าค่ะ
สีมาลูกข้าไม่ตายเปล่าแน่ท่านอำมาตย์ เมื่อเราไม่อาจปะทะกับมันซึ่งหน้าด้วยกำลัง ก็คงต้องใช้ปัญญา พวกเจ้าลองกลับไปคิดกันว่า เราจะหาวิธีไหนเล่นงานพวกมันดีแล้วอีก7 วันมาบอกข้าที่นี่
น้อมรับบัญชาพระเจ้าค่ะ
น้อมรับบัตร ท่านเจ้าเวียงเสด็จออกจากท้องพระโรงไปแล้วท่านอำมาตย์ คนฉลาดอย่างท่านน่าจะหาทางได้นะ
<laughs> คนโกงอย่างเจ้านั่นแหละ น่าจะคิดออกมากกว่านะบุญยืน
ชมหรือว่าข้ากันแน่เนี่ยแต่เพื่อท่านราชบุตรสีมาข้าบุญยืนจะหาทางเอาคืนให้พวกเขลางให้จงได้